สวัสดีครับเพื่อนๆรายการจิบกาแฟคุยดาบ พบกับผม เอโขไทยนะครับ กับเช้าวันเสาร์ที่ 6 เดือนกรกฎาคมละนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ปีนี้เรามีงาน ดาบเนาะ ที่แถววังน้อยก็รอยต่อทางเข้า กทมนั่นแหละร้านอาหารลุงหน่วยนะครับวันที่ 12 ตุลา น่าจะเป็นงานดาบ ครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งนะครับในรอบปี แล้วก็อยู่ใกล้กทมใครว่างใครสะดวกก็มารับชมได้นะครับ ก็มีดาบ สวยๆมีสัตราวุธโบราณสวยๆ ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับเอามาให้ชมนานๆจะได้ออกมานะครับ ก็มีมาจากนักสะสมชั้นแนวหน้าของประเทศนะครับที่ปกติเขาไม่ค่อยได้ เอามาโชว์เท่าไหร่นะครับก็ไปชมในงานได้นะครับแล้วก็ในงานก็มี ทั้งสาธิตงานเงินงานเหล็กงานหวายครบหมดนะครับ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ให้เลือกดูใครที่อยากได้ดาบอยากได้ชุดประกอบอะไรมีเยอะนะครับฟรีทั้งงานนะครับ12 ตุลาคม มีลงประกาศใน Facebook ไปบ้างแล้วนะครับ ก็ดำเนินการโดยพี่น้อยองค์ดำนะครับ ก็ผมช่วยประสานงานให้นะครับ ก็เดี๋ยวใคร ว่างก็เชิญนะครับ ใกล้ๆก็คงจะเริ่มประชาสัมพันธ์ไปในเพจผมเพจเพื่อนรักดาบก็ลงให้อยู่นะครับรายละเอียดงาน ส่วนใครที่เข้ามาก่อนรับชมดาบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ คนทำให้ชมนะครับวันนี้มี ดาบเข้ามาใหม่4เล่มนะครับช่วงนี้วันสองวันเนี่ยจะมีดาบเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อนๆในวงการก็คงรู้ว่าจะมีดาบข้ามมาจากฝั่งพม่าเนาะ ก็แบ่งๆกันไปคนที่เขาอยู่ตรงหัวแนวหน้าแถวเชียงรายแถวอะไรก็คัดมาแล้วก็เอามาแบ่งๆกันนะครับผมก็ได้มาบ้าง พอสมควรก็จะเป็นดาบที่มันค่อนข้าง ราคาไม่แพงไม่แรงมากนะครับ เป็นดาบที่ยังไม่ได้บูรณะเนาะก็คือตามสภาพที่เขาใช้งานมาเป็นร้อยปีละ ฝั่งบ้านเราไม่ค่อยเหลือละนะครับมาชมเลยเล่มแรก ใครที่จะติดต่อก็ เข้ามาได้ที่เพจ Facebook เพื่อนรักดาบนะครับผมเขียนไว้ให้ที่หน้าปก แล้วก็เบอร์โทรก็โทรได้นะครับตอนนี้ให้เบอร์โทรแล้วไม่ห่วงละ089นะครับ499 8487นะครับเอโขไทยครับถ้ามีเบอร์แล้วไลน์มันจะขึ้นก็ทักไลน์ได้นะครับ089 499 8487นะครับ เล่มแรกนี่ เล่มแรกหวายฝักเต็มเลยนะครับ ฝักก็ยังโอเคอยู่นี่หวายด้ามหายนะครับอันนี้เราจะไปบูรณะต่อก็ได้หรือจะเก็บอย่างนี้ได้มันเป็นของเก่านะครับถ้าเก็บของเก่าจะเก็บสภาพนี้ก็ได้หรือคนที่ชอบความสมบูรณ์ จะทำให้มันสมบูรณ์เหมือนเดิมก็ไปบูรณะหวายได้นะครับก็ทำหวายท้ายได้หรือว่าจะไปทำงานเงินก็ได้นะครับ มาดูเล่มแรกเป็นดาบปลายอะไร โอ้เป็นปลายบัวสวยด้วย นี่จะปลายบัวลื้อนะเหล็กขาวอย่างนี้ครับก็คือลื้อเนี่ยเหล็กเขาจะออกขาวๆแล้วก็รอยชุบคมมันก็จะเห็นชัดๆอย่างนี้แล้วก็เป็นใบที่คมมากนะครับ โอ้ปลายบัวสวยนะเล่มนี้ครับ ดาบชุดนี้ราคาไม่แพงนะใครสนใจก็ลองทักเข้ามาได้นะครับเดี๋ยว ขัดลงขายแล้วจะเสียค่าแรงนะครับ นี่ใบไม่มีตำหนิเลยนะเนี่ยครับไม่มีใบก็คือสนิมนิยมไม่มี สนิมขุมเลยนะครับ ปลายบัว สันก็ประมาณ8 มิลเนาะ ใบ19 นิ้วครึ่งนะครับ ด้ามประมาณ8 นิ้วนะครับคือดาบฝั่งเนี่ยเขาจะ ค่อนข้างอย่างนี้ด้ามประมาณ8 นิ้ว10 นิ้วเพราะว่าเขาอยู่ในป่าเยอะแล้วก็มันเวลามันพกเนี่ยครับ เวลาเขาพกเนี่ยด้ามสั้นมันใช้งานสะดวกเมื่อก่อนก็นั่นเนี่ยเขาก็ได้นิยมด้ามสั้นนะครับดึงออกมันก็สะดวก ใช้งานง่ายนะครับเขาใช้ในชีวิตประจำวันไปแล้วนะครับดาบพวกนี้ เดินปงเดินป่าหรือว่าใช้เป็นอาวุธติดตัวเนี่ยใบสวยมากนะเล่มนี้เล่มที่1ปลายบัวนะครับ19 นิ้วครึ่ง อันนี้เราไปไวๆเนาะให้เห็นของจริงเดี๋ยวลงขายใครสนใจก็ทักมาได้นะครับชุดนี้ราคาเบาๆ <laughs> พอดีไม่มีไมค์นะเดี๋ยวต้องพูดแรงๆหน่อยเดี๋ยวจะไม่ได้ยิน ไมค์โดนลูกสาวยึดไปละนะครับเล่มที่2โอ้ เล่มนี้มาดิบๆมากใครชอบงานดิบๆนะครับ อันนี้งานเขาเป็นอย่างนี้เองนะเขาทำมาแต่แรกนะครับเนี่ยไม่ได้หวายหายนะก็คือเป็นด้ามอย่างเงี้ยครับแล้วก็ลงรักเนี่ยรักเก่าเป็น100 ปีเลยนะลงรักดำไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็รักหวายแค่อย่างนี้เคยเจอหลายเล่มแล้วนะครับไม่ใช่ว่ามันงาน หวายหายเลยนะแต่ว่าเขาตั้งใจจะลงรักแบบนี้ฝักก็ลงรักดำไว้นี่ครับ เป็นความเถื่อนเถื่อนดีนะครับ สวยแบบเถื่อนเถื่อน อันนี้มาดูใบสิ โอ้เล่มนี้ใบอย่างสวยเลย ใครชอบโหนกลื้อนี่ลื้อเมืองยองปลายโหนกเลยนะครับเนี่ย นี่โหนกสวยมากอันนี้ที่บอกว่าลื้อเมืองยองเพราะเนี่ยถ้าเป็นเมืองยองอ่ะเหล็กมันจะขาวแบบนี้นะครับ โอ้โหเนี่ยถ้าขัดมาสวยมาก เล่มนี้ น่าจะงามหงายด้วยงามหงายด้วยนะครับ เล่มนี้เป็นลื้อเมืองยองนะใบโหนกนะครับเนี่ยคนก็ชอบนิยมบางคนเนี่ยเขาจะชอบ ถือว่าเป็นใบโหนกที่สวยใบหนึ่งเลยนะครับเนี่ยโหนกใหญ่ด้วย ใบเท่าไรเอ่ย ใบประมาณ19นิ้วครึ่งนะครับ ด้าม11นิ้วครึ่งเลย สัน12มิลเนี่ยเขาตั้งใจทำมาแบบนี้เลยนะเนี่ยครับมันจะเป็นดาบอันนี้งามหงายเพราะด้ามมันยาวเนาะก็ยังงามหงายได้ ถือว่าสวยมากนะครับเนี่ยใบนี้สวย นี่19นิ้วครึ่งนะครับ โหนกหรือเมืองยอง โอเคเล่มที่2ไปไวนะพอดีวันนี้ ลืมบอกไป อาบน้ำแล้วนะครับเนี่ย <laughs> อาบน้ำแต่เช้าเลยวันนี้พอดีจะมีแขกแก้วมาเยือนนะครับก็จะมีน้องที่รักที่นับถือกันนะครับสลาเกาะดอกท้อ เขาเป็นคนพะเยานะครับ ก็บอกอยู่ว่ามันไม่ใช่ทางผ่านนะ <laughs> เข้ามาสุโขทัยที่มาอีก100 กิโลนะจากเส้นตาก เขาก็อยากมาหาเนาะพอดีเอาดาบ สวยๆดาบ เขาเรียกอะไร ดาบทีเด็ดแล้วกันให้เข้าไปทำฝักให้เล่มหนึ่งเขาเลยเอามาส่งมอบให้ที่บ้านนะครับก็ออกมาเที่ยงคืนตอนนี้อยู่กำแพงเพชร ก็อีกสักพักก็น่าจะถึงก็เลยอาบน้ำก่อนเดี๋ยวแขกมานะครับ ก็เป็นสลากอดดอกท้อเป็นสลาประจำเพจนะครับที่ซ่อมดาบให้ทุก ที่เพื่อนๆส่งมาซ่อมนะครับ คือสลาพวกนี้ถามว่า คือบางครั้งอ่ะ ที่เราซ่อมครับ คุยเรื่องสลาเนาะก็สลาก็คือช่างสลามันก็ออกเสียงอย่างนี้ก็คือช่างที่ชำนาญเนาะทางเหนือเขาเรียกอย่างนี้ คือบางทีอ่ะ เราส่งงานเขาครับมันการันตีว่าเขามีงานต่อเนื่องเราไม่ได้เอาเปรียบอะไรเขานะอาจจะมีค่าน้ำบ้างนิดหน่อยค่าผ่านมือ200 300ประมาณนี้ แต่สิ่งที่เรา เกื้อหนุนกันก็คือว่าบางทีเนี่ย ช่างอ่ะ ด้วยพฤติกรรมของช่างหมายถึงว่าช่างเขาทำงานเสร็จเขาก็อยากได้ตังค์เนาะบางทีลูกค้าไม่สะดวกพี่รับมาไอ้ทางเรารับงานมาอาจจะขออีกเดือนนึงอีกขออีก กี่วันอะไรเงี้ยแต่ช่างเขาเสร็จแล้วอ่ะเราก็ต้องสำรองเงินให้เขาก่อนนั่นแหละครับก็คือสิ่งที่เราเกื้อหนุนกันเนาะแต่เราหาเอ๊ะทำไมรับงานมาแล้วขอรับตรงได้ไหมอะไรเงี้ยครับบางทีช่างเขาก็อยากจะให้ผ่านทางนี้มากกว่า รับตรงก็คุยกันได้ไม่ได้ว่าอะไรนะ <laughs> คือรับตรงได้หมดก็แค่ใครอยากจะผ่านส่งผ่านมาก็ได้แล้วก็ดูแลให้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าจะช่วยดูเรื่องความเรียบร้อยให้อะไรให้นะครับ ก็ส่งดาบมาซ่อมได้นะครับ ก็บอกกันที่นี้เลยว่าแอปไม่ได้ซ่อมเองเพราะส่งซ่อมต่อเหมือนกันนะครับ เล่มที่3เล่มนี้น่าสนใจนะด้าม ฝักก็ยังโอเคอยู่นะปลายฝักหายหน่อยโผล่มาหน่อยตามสภาพของเก่าเนาะ แต่เล่มนี้ นี่ ถือเป็นทีเด็ดได้เลย <laughs> อารมณ์ดาบดั้งเลยนะเล่มนี้ครับเนี่ย สันหนานะหนาถึงปลายใบเลยเนี่ยครับเนี่ย หนาถึงปลายใบเลยปลายก็เป็นเหมือนกันหน้าเสี้ยวพระจันทร์เนาะ ก็เป็น คล้ายๆขนบภาคกลางดาบดั้งภาคกลางคล้ายนะผมไม่ได้บอกดาบดั้งภาคกลางนะ แล้วก็อารมณ์มันก็ เหมาะมือมากเล่มนี้ครับชอบ ส่วนตัวนะคนที่มองเห็นนี่ก็โอ้โหใช้ได้ ใบก็ โอ้ใบยาวนะ22 นิ้วครึ่งไม่ใช่ใบสั้นนะครับพอดีด้ามมันสั้นมันก็เลยเห็นสั้น สันก็สันนูน ประมาณ10 มิลนะครับ เล่มนี้น่าจะของดีแล้วเนี่ย ไม่ได้แพงนะใครเห็นคุณค่าก็ลองทักเข้ามาเนี่ยนะครับใบตั้ง22 นิ้วครึ่งเห็นรอยชุบคมไหมเหล็กเนียนมากนะครับเนี่ย ปลายก็เป็นอย่างนี้นะปลายธรรมชาติเขานะไม่ใช่มาตัดที่หลังนะเป็นปลายปกติเขาตั้งใจทำมาอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย สายสับโดยเฉพาะ <laughs> เนี่ยครับดูเหล็กดูเนื้อเหล็ก โอ้ สวยนะเล่มนี้ครับเนี่ยเดี๋ยวลอง พอดีมือสายสับเลยนะครับ เล่มนี้จะยืนควงให้ดูเลยนะ22 นิ้วครึ่งนะครับ ปลายตัดเสี้ยวพระจันทร์นะครับ เหล็กสวยมากนี่ครับเนี่ย ยังไม่ได้ขัดแต่ขึ้นรอยชุบคมสวยมากแล้วก็น้ำหนักดีมากใบหนานะครับเนี่ย หนาตั้งแต่โคนถึงปลายใบเลยนะครับเนี่ย ไว้สับโดยเฉพาะ ถือว่าน้ำหนักดีมากเล่มนี้นะครับเล่มที่3 22 นิ้วครึ่ง เวลาใส่ฝักเนี่ยดาบเก่าต้องระวังนิดนึงมันจะบาดมือ ใส่ไม่เท่าไรแต่เวลาดึงห้ามกำอย่างนี้เด็ดขาดผมบอกหลายรอบแล้วนะครับคือพยายามจับอย่างนี้แล้วก็หงายคมขึ้นแล้วถึงดึงออกนะครับถ้าเป็นรูดอย่างนี้เนี่ย นิ้วหายได้นะครับ3 เล่มละเดี๋ยวขอพักจิบกาแฟก่อน <laughs> เล่มที่4ก็เป็นด้ามสั้นเหมือนกันนะครับหวายท้ายหายไปนิดนึงฝักก็ยังใช้ได้นะครับ ก็ผุเก่าไปตามเวลา มาดูใบ โอ้เล่มนี้ดึงสุดแขนเลยน่าจะเป็นเลื้อ ใบยาวมากนะครับเนี่ย ใบยาวมากนะครับเนี่ยรอยชุบคม เนี่ยรอยชุบคมไม่รู้จะตีทาบก็ไม่ได้ขัดดูนะครับเนี่ยแต่เห็นรอยเลยเห็นไหม รอยแบบชัดมาก ใบสวยเหล็กขาวนะครับเนี่ยโอ้ชุดนี้ใบดาบสวยหมดเลยนะครับ ออกโหนกนิดๆแต่ใบยาวนะเห็นอย่างนี้ อันนี้ให้ดู <laughs> โอ้ยเดี๋ยว นี่2 ฟุตพอดี24 นิ้วโอ้เล่มนี้ใบยาวนะ24 นิ้ว คือปกติดาบ22 23 นิ้วแล้วถือว่าดาบยาวแล้วเนี่ยด้ามมันสั้นก็เห็นสั้นเล่มนี้ใบยาวนะ เหล็กสวยด้วยสันจั่วประมาณ8 มิล เนี่ย ใครชอบดาบใบยาวก็ลองทักเข้ามานะครับ เอาไปหลุบหรือเอาไปบูรณะก็ได้หรือจะเก็บอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ยราคาชุดนี้ไม่ได้แพงนะ ก็ราคาแบ่งปันนะครับไม่ได้แพงอย่างที่คิด เดี๋ยวขัดแล้วจะมีค่าแรงเพิ่มอีกนิดหน่อยใครทักมาตอนนี้ก็ยังถูกอยู่ <laughs> แหมเวลาขัดกระดาษทรายแผ่นหนึ่งก็100 กว่าบาทแล้วนะครับ ไม่ใช่กระดาษทรายแผ่นหนึ่ง20 กว่าบาท20-30 บาทไปพูดตัว100 กว่าบาท ค่าแรงอีกอะไรอีกก็ เนาะถ้าคิดค่าแรงนี่แพงนะบอกก่อน <laughs> โอเคนี่ก็มีวันนี้มี4 เล่มเนาะน่าสนใจใครสนใจก็ทักเข้ามาอันนี้ก็เป็น น่าจะเป็นลื้อเนาะ ไม่ลื้อก็ แล้วไตเนี่ยใบสวยนะ24 นิ้ว ดาบชุดนี้ราคาไม่แรงนะ 0894998487 นะครับเอโขไทยยินดีให้บริการ ก็มีดาบส่งมาสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนก็ได้รับซื้อนะครับตั้งแต่หลักพันยันหลักหมื่นหลักแสนก็ซื้อนะครับแต่ไม่มีใครมาขาย <laughs> โอเควันนี้สวัสดีครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับสวัสดีครับ